ขอนำเสนอการแสดง หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ พิธีสู่ขวัญ เรียกอีกอย่างว่าพิธีบายศรี หรือบายศรีสู่ขวัญ เป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสานและชาวล้านนา จัดขึ้นเพื่อเป็นการรับขวัญ บายศรีสู่ขวัญ เป็นประเพณีที่จัดขึ้นได้ทุกโอกาส ชาวอีสานและชาวล้านนา ถือว่าเป็นประเพณีเรียกขวัญให้มาอยู่กับเนื้อกับตัว จัดขึ้นเพื่อเป็นการรับขวัญของผู้จากไปทำงานไกลบ้าน พิธีสู่ขวัญนี้เป็นได้ทั้งการแสดงความชื่นชมยินดี และเป็นการปลอบใจของเจ้าของขวัญ โดยการนำเส้นด้ายมาผูกที่ข้อมือ
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายศรีเคลื่อนสู่ขวัญท่าน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา ภกาแก้ว หอมระรื่น ชื่นฤทัยอันลานา นายนา หอมมาลาขจร เอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนค่ะ
ครับเป็นการแสดงจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยานะครับ